แล้วก็ถึงเวลาที่จะหาความสำราญกับบทประพันธ์ของพนมเทียน เด็กเสเพล บทที่ 18 ครับ ทินย่องกริบผ่านไปทางหน้าห้องครูศักดิ์จะบ่ายหน้าไปทางห้องพักของตนแต่แล้วก็สะดุ้งสุดตัวชะงักนิ่งอยู่กับที่ ทินนั่นทินใช่ไหม เขาตะลึงอยู่นานในที่สุดก็ขานตอบครับผมเอง เข้ามานี่หน่อยสิ ทินกัดริมฝีปากนิ่งอยู่กับที่จนกระทั่งเสียงเตือนซ้ำออกมาอีกจึงค่อยๆผลักประตูห้องครูศักดิ์เข้าไปอย่างอึดอัดใจ ครูดูเหมือนจะไม่ได้เงยขึ้นมามอง เพราะยังก้มหน้าก้มตาอยู่กับงานบนโต๊ะแล้วก็ถามมาทั้งๆที่ยังไม่ได้เงยด้วยเสียงปกติว่า เธอไปไหนมา ผมไปเยี่ยมแม่ครับ ครูศักดิ์พยักหน้าเงยขึ้นละจากงานจุดบุหรี่สูบมองเขานิ่งอยู่สักครู่ ทำไมเธอจึงหนีไปโดยพลการไม่บอกฉันเสียก่อนไม่บอกครูผู้ปกครองด้วย ทินก้มหน้า ผมกลัวครูจะไม่อนุญาตครับ ออกไปทางไหน ลอดรั้วออกไปครับ ครูพานีเขาเรียกเธอไว้เธอไม่ได้ยินหรือไงได้ยินครับ แล้วทำไมถึงฝ่าฝืน ผมกลัวครูพานีจะไม่อนุญาตให้ผมไป เธอทำผิดมากนะทินนอกจากจะแสดงว่าไม่เคารพเชื่อฟังครูผู้ปกครองครูผู้สอนแล้วเธอยังฝ่าฝืนกฎของโรงเรียนอย่างร้ายแรงรู้สึกตัวบ้างไหมว่าที่เธอทำไปแล้วน่ะมันเป็นความผิด รู้สึกครับ ต่อไปนี้เธอจะทำอีกไหมไม่ทำครับ ครูศักดิ์พยักหน้าพูดง่ายๆเท่านั้นแหละไปไปนอนซะจำความผิดครั้งนี้ไว้ด้วยอย่าให้เกิดซ้ำอีก ทินเดินอย่างเงื่องหงอยกลับไปที่ห้องของตนขึ้นเตียงนอนเอามือก่ายหน้าผากคืนนั้นเขานอนไม่หลับ สีหน้าแววตาและคำพูดของครูศักดิ์ซึ่งเป็นไปในแบบราบเรียบปราณีเกินกว่าที่เขาจะคาดหมายไว้ ทรมานความรู้สึกของเขาอย่างที่สุด เขาจะสบายใจกว่านี้ถ้ากลับมาพบกับการทำโทษเฆี่ยนตีและก็ดุด่าอย่างเกรี้ยวกราด ยิ่งคิดถึงความดีของครูศักดิ์เท่าไหร่เขาก็ยิ่งเสียใจในการกระทำของเขาเพิ่มขึ้นเพียงนั้น เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ทินเสียใจต่อการกระทำของตนเองเขานอนน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้สึกตัว ในเวลาเรียนของวันรุ่งขึ้นเขาก็ยังเก็บเอามาครุ่นคิดตลอดเวลาและเรียนไม่รู้เรื่องเลย ทินไม่ยอมมองหน้าใครทั้งสิ้น บัดนี้เขากลายเป็นเด็กเสื่องซึมสงบเสงี่ยมที่สุดในชั้น ที่กระดานดำเป็นข้อความคัดไทยครูพานีเขียนไว้ว่า อันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองดังสายฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน เขาเขียนตามไปแล้ว3 เที่ยวมือสั่นพยายามจะให้มันวิจิตรพิสดารในลายมือเขียนสักเพียงใดมันก็คงโยโยเยเยอยู่นั่นเองเขาถนัดในการวาดรูปมากกว่าแม้จะไม่เคยมีใครสอนเขาก็เลยสเก็ตภาพอะไรต่ออะไรไว้ตามกำแพงบ้างส้วมสาธารณะบ้างชนิดที่เรียกความขบขันและทึ่งสำหรับผู้พบเห็นได้อย่างชะงัด และเพื่อนฝูงชาวเกลอรุ่นเดียวกันก็เคยยกย่องว่าเขามีฝีมือในทางนี้เป็นพิเศษ เขาเริ่มวาดเป็นหน้าการ์ตูนตัวหนึ่งอย่างปราศจากความหมายแต่แล้วก็ขีดเส้นทับลงไปเสียเขียนตัวโตๆลงไปว่า กลุ่มจริงโว้ย แถมและสมัครพรรคพวกจ้องสนใจอยู่กับทินตลอดเวลาบุ้ยใบ้ให้กันดูแล้วก็หัวเราะคิกคัก ทินเห็นทุกขณะแต่เอาหูไปนาเอาตาไปไร่เสียเขาคิดถึงความปราณีของครูศักดิ์อย่างเดียวเขาไม่อยากให้ครูศักดิ์เดือดร้อนเพราะเขา ครูพานีก็ก้มหน้าตรวจงานอยู่กับโต๊ะเงียบๆช่างเป็นวันอันน่าเบื่อหน่ายกลัดกลุ้มเสียจริงๆทินคิด พานโรงคนหนึ่งยื่นหน้าเข้ามาบอกครูพานีว่ามีโทรศัพท์มาถึง ครูสาวลุกขึ้นเดินทางไปจากห้องสภาพของนักเรียนในห้องก็ไม่ผิดอะไรกับหนูที่แมวไม่อยู่เริ่มลุกขึ้นเดินไปเดินมาเกาะโต๊ะครูและหยิบชอล์กที่กระดาษดำเขียนอะไรเล่น แถมเดินมาที่โต๊ะครูสายตาเหลือบไปเห็นกระเป๋าใส่เงินขนาดเล็กของครูพานีตั้งอยู่บนสมุดตรวจงานก็เกิดความคิดชนิดหนึ่งขึ้นมาอย่างฉับพลันพอเห็นเพื่อนๆไม่สนใจมองดูอาการของตนก็ลอบคว้ากระเป๋าเงินยัดใส่อกเสื้อไว้ คงมีแต่คู่หูสนิท 2-3 คนเท่านั้นที่รู้เห็นการกระทำของแถมแต่ไม่เข้าใจเฮ้ยแถมเอ็งจะทำอะไรนะ่ะ คนหนึ่งกระซิบถามหน้าตื่นแถมขยิบตาเฮ้ยมึงเฉยไว้เดี๋ยวคอยดูอะไรสิ กระเป๋าเงินครูนะเอ็งเล่นอะไรอย่างนั้นเธอหน้าบอกให้เฉยไว้ แถมทำไปเดินกลับมาที่โต๊ะของตนเป็นเวลากับที่ทินทำงานเสร็จรวบรวมสมุดของตนเดินไปส่งตั้งไว้ที่โต๊ะครูกองรวมกับสมุดงานของเพื่อนอื่นๆที่วางอยู่ก่อนแล้ว พอทินคล้อยหลังแถมก็เอากระเป๋าเงินของครูพานีที่ฉกมายัดใส่ไว้ในโต๊ะทินทินกลับมานั่งที่โต๊ะโดยไม่รู้ตัว ครู่เดียวครูประจำชั้นกลับเข้ามาในห้องหากระเป๋าเงินไม่พบขมวดคิ้วหรือลิ้นชักออกดูแล้วก็ก้มลงหาจนทั่วเอ๊ะหล่อนร้องออกมาดังๆแล้วกวาดสายตาไปทั้งห้อง นักเรียนใครเห็นกระเป๋าเงินของครูบ้าง ทุกคนเงียบกริบมองดูตากันอย่างไม่รู้เรื่องนอกจากคณะตัวการซึ่งวางสีหน้าปกติครูพานีฟาดไม้บรรทัดเพียๆลงกับโต๊ะถามซ้ำได้ยินไหมฉันถามว่าใครเห็นกระเป๋าของครูบ้างเมื่อกี้นี้ฉันยังวางอยู่ตรงนี้หยกๆนี่เอง ทุกคนยังเงียบอยู่เช่นเดิมครูสาวชี้นิ้วไล่เลียงเป็นรายตัวต่างยืนขึ้นปฏิเสธ ร้ายกาจจริงพวกเธอเนี่ยทำไมถึงมาอาจแกล้งครูถึงอย่างนี้นี่ฉันเป็นครูของเธอนะไม่สมควรที่พวกเธอจะล้อเลียนแบบนี้เลยมันแสดงถึงว่าไม่มีการเคารพใครเอาไปซ่อนเอามาคืนซะและฉันจะไม่เอาโทษ ไม่มีใครพูดอะไรออกมาเลย ครูสาวหน้าแดงก่ำด้วยโทสะเลวจริงทุกคนยืนขึ้นให้หมดฉันจะค้นไปรายตัว นักเรียนทั้งชั้นยืนขึ้นพานีเดินตรวจดูตามโต๊ะเป็นรายตัวทินชักเอะใจค่อยๆขยับโต๊ะขึ้นดูเห็นกระเป๋าของครูวางอยู่ในโต๊ะของตนอย่างปาฏิหาริย์ก็ใจหายวาบสะดุ้งสุดตัวหน้าเสียหันไปจ้องหน้าแถมซึ่งยิ้มเยาะคอยมองอยู่ก่อนแล้วก็กัดฟันแน่นจ้องหน้าอย่างเครียดแค้นพอดีครูเดินมาถึงเปิดโต๊ะทินขึ้นพบกระเป๋าหล่อนโกรธจัดทิน ครูประจำชั้นพูดเสียงหนักๆเธอนี่เองทำไมถึงมาอาจล้อเลียนฉันถึงขนาดนี้ฮะ ผมไม่ได้เอามาครับมันเป็นความจริงทินคลางออกมาเขาไม่รู้จะพูดอะไรได้มากกว่านี้ความคับแค้นอัดอั้นวิ่งมาจุกที่คอหอย ไม่ได้เอามาแล้วมันมาวางอยู่ในโต๊ะของเธอได้ยังไงผมไม่ทราบ แถมยืนขึ้นกระแอม เมื่อกี้นี้ตอนที่คุณครูออกไปข้างนอกผมเห็นทินเดินไปที่โต๊ะครูครับ ใครก็เห็นเขาไปส่งวิชา ทินหันกลับไปทางแถมอย่างสุดที่จะระงับไอสัตว์มึงนั่นแหละแกล้งกูเขาคำรามออกมาพร้อมกันกระโจนเข้าค้ำคอชกสุดแรงเกิดแถมหงายพลึงไปปะทะโต๊ะโครมครามเลือดกลบปากเห็นทันตาพานีร้องกรีดแต่ทินเลือดขึ้นหน้าแล้วเขาไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งสิ้นพุ่งเข้าหมายขยี้แถมให้สมแค้นที่อัดอั้นมานานเกิดการต่อสู้ติดพันชุลมุนขึ้นเด็กทั้งชั้นซึ่งส่วนมากเป็นพวกแถมฮือกันเข้าช่วยกันแยกแล้วบ้างก็ช่วยกันลุมทินเอะอะเกลียวกลายไปทั้งห้องทินตัวคนเดียวท่ามกลางวงล้อมชกต่อยเตะถีบกราดไปรอบตัวเขาบ้าเลือดแล้ววิญญาณของเสือร้ายในสมัยที่ใช้ชีวิตอยู่ตามตรอกซอยกลับคืนมาอีกครั้งไม่มีใครเข้าติดทินใช้เก้าอี้และสิ่งอื่นๆเท่าที่จะหยิบฉวยขึ้นมาได้เวียงไปรอบด้านไม่ปราณีปราศัยภายในห้องเรียนเป็นสนามต่อสู้อันสับสนและถล่มอยู่โครมครามเป็นที่หวาดเสียวยิ่งนักพร้อมกันเขาก็สบถด่าไปด้วยคำหยาบคายยามนั้นความน้อยใจแค้นใจประดังขึ้นเต็มที่ จับไว้ครูปราณีเองก็ทำอะไรไม่ถูกขณะนั้นไม่รู้แม้แต่ว่าตัวหล่อนร้องออกไปเช่นไร จับไว้ให้ได้ฉันจะไปตามครูใหญ่มา พวกที่กลุ่มลุมอยู่แตกกระจายออกไม่เป็นสัมทินกระโจมไปที่ประตูห้องกระชากบานประตูปิดตัวเองกั้นไว้ดึงมีดพับสปริงออกมาจากกระเป๋ากางเกงดีดคมออกขวางหน้าครูพานีไว้แววตาน่ากลัว ผมไม่ผิดครูไม่ฟังผมบ้างเลยเขาตะโกนร้องออกมาสุดเสียงลั่นห้อง เป็นอะไรเป็นการวะวันนี้ใครแหลมเข้ามาพอแถงดับให้ตายหาสิเอ้า พวกเด็กๆชะงักไม่กล้าเข้าพานียืนปิดปากตัวสั่นบัดนั้นเองประตูห้องก็เปิดผางเข้ามาโดยแรงศักดิ์กับเทิมก้าวเข้ามาทินหันขวับมาเผชิญอย่างดุร้ายครูศักดิ์จ้องหน้าทินเขากำลังอยู่ในอาการโกรธจัดและผิดหวังเหลือที่จะกล่าว ส่งมีดเล่มนั้นมาให้ฉันครูใหญ่พูดเบาก็จริงแต่มีอำนาจยิ่งนักในหูของทินเด็กหนุ่มยืนนิ่งยังกำมีดแน่นแต่แล้วก็หัวเราะออกมาอย่างแค้นๆโยนมีดไปที่ครูใหญ่ศักดิ์รับไว้ได้ทันใดเทิมก็สะอึกเข้าหมายจะรวบตัวทินเบี่ยงกายชกขวาสวนมาสุดเหยียดถูกใบหน้าเทิมจังที่สุดเทิมล้มทั้งยืนฟาดกับพื้นดังสนั่นสะบัดหัวเร่าๆจะถลันลุกขึ้นมาจัดการกับทินอีกแต่ก็ชะงักเพราะครูศักดิ์ปรามไว้ พานีหลับตาลงเซไปติดโต๊ะนักเรียนตัวหนึ่ง ดิฉันไม่เอาแล้วค่ะเด็กของคุณคนนี้ดิฉันไม่สามารถที่จะสอนเขาได้จริงๆดิฉันขอลาออกหล่อนพึมพำออกมาแหบๆภายในห้องครูใหญ่บัดนี้กลายเป็นห้องพิจารณาโทษระหว่างที่ใครต่อใครปลักปลำเขาเช่นไรรวมทั้งครูพานีด้วย ทินนั่งเฉยบัดนี้สีหน้าของเขาปกติแล้วไม่มีอาการแสดงยินดีหรือยินร้ายเขาอยากจะสูบบุหรี่สักตัวด้วยซ้ำแต่ไม่มี เธอมีอะไรจะพูดไหมทิน อ๋อเขาคิดครูศักดิ์ยังอุตส่าห์จะให้เขาแถลงการอะไรบ้างเหมือนกันหรือนี่เขาไม่อยากจะพูดอะไรอีกเลยนอกจากจะเดินออกไปจากสถานที่นี้ให้เร็วที่สุด ผมไม่ผิด เขาพูดได้แค่นี้และคิดว่าเป็นคำที่ถูกต้องที่สุดแล้ว ตามฉันออกมานี่ นั่นเป็นคำสุดท้ายของครูใหญ่หรืออีกนัยหนึ่งผู้อุปการะเขาและนั่นก็คือคำตัดสินนั่นเอง ทินเดินตามออกมาอย่างทอดอาลัย ครูใหญ่นำเขามาที่ห้องมืดตอนหนึ่งอันเป็นห้องสำหรับกักขังทำโทษนักเรียนที่มีโทษฉกรรจ์ที่สุดไขกุญแจออกแล้วหันมาจ้องเขาด้วยสายตาแสดงความเสียใจ ฉันเสียใจเหลือเกินทินฉันพยายามสั่งสอนอบรมเธอให้เป็นเด็กดีแต่เธอก็ยังไม่ยอมทิ้งนิสัยเดิมครั้งนี้เธอทำความผิดมากเหลือเกินฉันเห็นกับตาทีเดียวเธอชักมีดมองเห็นทุกคนเป็นศัตรูไปหมดแม้กระทั่งครูประจำชั้น ครูไม่ยอมฟังผมบ้างเลยเหรอครับ สังกตายถามไปอย่างนั้นเองฟังแล้วแต่ฟังไม่ขึ้นเธอเลวมากไปเข้าไปอยู่ในนี้ฉันจะกักบริเวณเธอ24ชั่วโมงให้เธอมีโอกาสได้คิดถึงสิ่งที่ได้กระทำลงไปเมื่อเธอทำผิดเธอก็ต้องรับผิด ทินยักไหล่มันเป็นการเคยชินที่ติดเป็นนิสัย อันที่จริงเขาก็ลืมท่าแบบนี้ไปนานแล้วนับตั้งแต่มาเป็นนักเรียนอยู่ในโรงเรียนนี้ ครั้งนี้เขาทำขึ้นอีก ก็ไม่แน่นะหรอกครับคนไม่ได้ทำผิดอาจต้องรับผิดก็ได้และผมก็ยอมรับเข้าไป ศักตวาดพร้อมกับผลักหลังเขาเซเข้าไปในห้องแล้วก็ลั่นกุญแจปิดสนิทยืนอย่างอิดโรยเหน็ดเหนื่อยใจอยู่หน้าประตู กิริยาของครูใหญ่กำลังคล้ายจะต่อสู้กับความคิดที่ขัดแย้งกันสองชนิด เมื่อเสียงกุญแจลั่นข้างนอกแสดงว่าอิสรภาพของเขาหมดสิ้นไปทินหัวเราะออกมานิดนึงเดินสำรวจไปรอบๆห้องอย่างปราศจากความหมายและกระโดดขึ้นไปนอนอยู่บนเก้าอี้ยาวไขว่ห้างแหกปากร้องเพลงที่เขาเคยชอบออกมาดังๆโอ้ยตื่นแต่เช้ามองดูฟ้า ศักดิ์สะบัดหน้าเดินผละไปครูพานีมีเรื่องสำคัญที่จะพูดรออยู่ก่อนแล้ว โปรดเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะให้ดิฉันลาออกหรือมิฉะนั้นก็ให้เด็กทินนั้นออกไปซะหรือจะให้ไปเรียนห้องอื่นก็ได้โธ่พานีทำไมพูดอย่างนั้นเล่า หล่อนใช้ผ้าเช็ดหน้าซับขอบตาเหมือนจะร้องไห้ดิฉันทนไม่ไหวจริงๆค่ะหมดความสามารถแล้ว ผมเห็นใจคุณแต่คุณจะให้โอกาสผมสักครั้งได้ไหม ให้โอกาสเพื่อคุณจะได้ทำไอ้เด็กวายร้ายนั่นให้มาเป็นเด็กดีอย่างนั้นน่ะเหรอคะก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วแกไม่กลัวใครเลยมีสันดานเป็นผู้ร้ายทั้งตัวจะเกรงบ้างก็แต่คุณเท่านั้นแหละดิฉันปกครองไม่ได้อยู่ไปก็เสียด้วยกันทั้งสองฝ่าย ไหนคุณว่าคุณจะอดทนเพื่อเห็นแก่ผม หล่อนหลับตาโครงศีรษะอย่างอัดอั้นใจเอาเถอะค่ะดิฉันจะทนอยู่ต่อไปแต่ไม่รับรองว่าจะสอนในถิ่นของคุณได้แกทำวินัยของนักเรียนและก็สมรรถภาพของครูเสื่อมหมด มันเป็นงานหนักแรงหนักใจจริงๆแต่ผมก็ได้ก้าวเข้ามาแล้วนี่ถอยไม่ได้